สวัสดีครับ อยู่กับโครงการหมู่บ้านนะครับ เป็นโครงการฟิตเนสสำหรับ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นหมู่บ้านริโคย่านสายไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นของแล้วประกอบตัวอะไรบ้างนะครับ สินค้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนกันเลยครับผม ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ลู่วิ่ง สาม ตัว เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือจักรยาน สอง ตัวนะครับ นี่กำลังประกอบอยู่ ก็เสร็จไปแล้วครับ การติดตั้งโครงการฟิตเนสในหมู่บ้านนะครับ ก็มาดูโซนนี้ก่อนครับ เป็นลู่วิ่ง สาม ตัวนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูแผนไว้ตรงนี้ นะครับ หันหน้าออกไปทางสระว่ายน้ำนะครับ สวยงาม แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งปั่นจักรยานครับ ชิวๆนะครับ นี่ สองตัวนะครับ เป็นนั่งตรง แล้วก็นั่งพิง นะครับ แล้วก็ข้างในครับจะเป็นเวท เป็น weight training นะครับ ก็คือมี ม้านั่งนะครับ เล่นกับ ชุดดัมเบล แล้วก็ตัวนี้ นะแข็งแรง แข็งแรง slim หนา ตัวเบาะเย็บอย่างดีนะครับ ก็เป็นเกรดที่แบบว่าใช้ สิบ ปี ก็อยู่ได้ถึงหมู่บ้านยันลูกยันหลานครับ ก็พื้นปูเป็นพื้นยางนะครับ โครงการหน้านะครับจะเป็นโครงการที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ฝากติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ และช่องของทาง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ